ดาจาดาดาจาจาดาจาดาดาจาจาดาจาดาดา คนมีพลังคนเดินชนสกันไปแต่ยังไม่เคยมีใครดีเหมือนเธอ
แต่ยัง
เธอคนที่สำคัญ
เธอคนที่สำคัญ
ขอบคุณที่ฉันมีเธอคนเดียวที่ฉันอยากเจอทุกๆวัน
คนเดียวที่ฉัน จบแล้วเหรอคะ
จะได้แค่นี้ค่ะ
ท่อนเดียว <laughs> ท่อนเดียวร้องทั้งวันเลยโอเคพร้อมจะไปทำแบบฝึกหัดไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
วันนี้น้องตะวันทำวิชาอะไรคะ
ทำวิชาภาษาไทย
โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำวิชาภาษาไทยกันนะคะ วันนี้ให้น้องตะวันทำอะไรอ่ะดูที่โจทย์สิคะ
แยกพยัญชนะเข้าช่องตามหมู่อักษร
แยกพยัญชนะ เข้าช่องตามหมู่อักษรนั่นเองใช่ไหมคะเหมือนที่เราเรียนมาเลยค่ะลูกพยัญชนะไทย44ตัวเราแบ่งเป็นกี่หมู่คะ
ใช่เลยค่ะ สามหมู่
เราแบ่งเป็น3หมู่ด้วยกันเดี๋ยววันนี้แม่จะให้ตะวันแยกพยัญชนะ เข้าตามหมู่ต่างๆเข้าใจไหมคะเหมือนที่เราท่องมาเลยอักษร3หมู่มีอะไรบ้างจำได้ขึ้นใจยังคะ
ขึ้นใจแล้วต้องจำไม่ขึ้นใจก่อนที่จะไปทำนั่นเอง
ใช่เราต้อง
ยังไม่งั้นมันจะขัดขัดติดขัดขัดติดติด
ใช่เราก็จะ อันนี้อะไรคิดไม่ออกเพราะฉะนั้น
เปิดเปิดดูดูทำ
ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องจำให้ขึ้นใจก่อนเข้าใจไหมคะลูกเราถึงจะไปแยกพยัญชนะเข้าช่องได้เข้าใจไหมคะเดี๋ยววันนี้เขาจะให้ฝึก
ค่ะ
แยกเดี๋ยวดูซิว่าน้องตะวันจะแยกถูกตรงตามที่ตะวันท่องมาหรือเปล่าโอเคไหมคะก่อนที่เราจะไปแยกเราก็ต้องมาทบทวนกันก่อนว่าอักษรสามหมู่มีอะไรบ้าง
โอเค คนก่อนค่ะ
จำได้ไหมคะ
จำได้ค่ะจำได้อยู่แล้ว
ไหนลองทบทวนให้แม่ฟังหน่อยสิ
อักษรกลางมี9ตัว กอไก่จอจานชดาตอประตักดอเด็กตอเต่าบัวใบไม้ปอปลาออ่าง อักษรสูง11ตัวขอไข่ขอขวดชอชิงชอทานทอถุงพอพึ่งฟอฟาสอสลาสารสีสอเสือหอยหีบ อักษรต่ำ24ตัวแบ่งเป็นอักษรต่ำคู่14ตัว
โอเค
คอคายคอคนคอละคังชอช้างซอโซ่ชอเชอทรมโททพเท่าททหารทอทง พอพานฟอฟันพอสำเภาฮนุคู่
สุดท้ายของน้องฮูกหลุดเดียวเลย ต่อไปไปที่ตำอะไร
ต่ำเดี่ยว10ตัว10ตัว
เริ่มจาก
เริ่มจาก ยอยุงยอหญิงนอนในนอหนู มอม้ายอยักษ์รอเรือรอลิงวอแหวนรอจุฬา
โอเค รวมกันเป็น44ตัวพอดีเลยนะคะเห็นไหมคะว่า อักษรสามหมู่ที่เราท่องกันเนี่ย ตะวันจำได้ขึ้นใจแล้วใช่ไหมคะ
แล้วใช่ค่ะ
ถ้าจำได้ขึ้นใจเราก็สามารถ แยกพยัญชนะเข้าช่องตามหมู่อักษรได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
ถ้าเราทำให้เข้าใจ
ไปดูตัวอย่างเนี่ยตัวอย่างเขาชื่ออะไรเนี่ยวันนี้เขาเริ่มให้แยกจากชื่อตัวเองแต่อันนี้ตัวอย่างนะคะตัวอย่างเขาชื่อสุบินรัตน์รัตนศิลาใช่ไหมคะลูกเพราะฉะนั้นเราสนใจเฉพาะพยัญชนะถูกไหมคะ
สุบิน รัตน์รัตนศิลา
เพราะว่าอักษรสามหมู่ก็คือพยัญชนะไทย44ตัวใช่ไหมคะลูกที่เอาไปจัดเป็นหมู่ได้ทั้งหมด3หมู่หรือเรียกว่าอักษรสามหมู่หรือว่าไตรยางศ์นั่นเองเพราะฉะนั้นเราสนใจเฉพาะพยัญชนะเราไม่สนใจสระ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นพยัญชนะเราจะดูทีละตัวเลยอย่างเช่นสอเสือสอเสือเขาเป็นอักษรสูงเขาก็ไปลงอักษรสูงอย่างเงี้ยบอใบไม้เป็นอักษรกลางก็ไปลงอักษรกลางเข้าใจไหมคะ ทีนี้ไปดูเขาบอกว่าให้ตะวันแยกชื่อตัวเองเห็นไหมนักเรียนชื่อเด็กหญิงพิชนัทมีชัย
ของเรากัน <laughs>
ลองดูซิว่าชื่อตะวันจะอยู่ในอักษรอะไรกันบ้างใช่ไหมคะ
ไร ไปเริ่มกันเลย
เริ่มจากอะไรพยัญชนะตัวแรก
พอพาน
พอพานไปนะ
พานเป็นต่ำคู่
ต่ำคู่เขียนเลยค่ะ เขียนสวยๆพยัญชนะไทย
สี่ตัว
ต่อไปพยัญชนะตัวต่อไป
โชช้าง
ชอช้างเป็น
ช้างก็เป็นต่ำคู่ค่ะ
เขียนเลยค่ะ
ต่ำคู่ก่อนเลยนะเนี่ยช่วงนี้
เดี๋ยวดูซิว่าชื่ออะไรจะเยอะ
ต่ำคู่มาแรงต่ำคู่มาแรงดูซิว่าใครจะชนะจะไป ยอหญิงยอหญิงเป็นต่ำเดียว ต่ำเดียวก็ตามติดๆค่ะ
ต่อไปสระอาสนใจไหม
ส่วนอาไม่ต้องสนใจแต่เป็นตัวต่อไป
ไม่ต้องสนใจ ตัวต่อไปคือ
นอนหนูนอนหนูก็เป็นต่ำเดียว
เขียนค่ะ
นอนเนนก็เป็นต่ำเดียวค่ะ
นอนอยู่ด้วยกันใช่ไหมนอนเนนนอนนูน
ตอนนี้แซงแล้วนะคะแซงแล้วนะคะ แซงแล้วนะ
ต่อไป
ต่อไป ตัวประตัก
ตัวตักไปนะ
แต่เป็น อักษรกลาง
เขียนค่ะลงช่องอักษรกลางให้ถูกตรงช่องนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าชื่อตะวัน มีอยู่ในอักษรอะไรบ้าง
ไปทอฐานทอฐานเป็นอักษรสูง
ไปลงช่องอักษรสูงเลยค่ะ โอ้ทอฐานสวยมาก
นี่หนูก็พยายามเขียนให้สวยที่สุดแล้วนะคะ
โอ้โหเหรองั้นเลยเหรอคะโอ้โห
<laughs> อ่ะไปหนังสืออื่นกันเลยค่ะ
ต่อไปดูนามสกุลกันค่ะ เริ่มจาก
มอม้ามอม้าเป็นต่ำเดียว
ลงช่องตามเดียวเลยค่ะ ต่อไป
ต่อไปชอช้างชอช้างเป็นลำคู่
ชอช้างค่ะ
ดูซิว่าไหนจะชนะจ๊ะ ต่อไปยอยักษ์ยอยักษ์มันตำเดียว
ตัวสุดท้าย โอ้โหน่าจะเป็นต่ำเดี่ยวชนะหรือเปล่าคะ
แสดงว่าหนูชื่อเดียวค่ะไม่ใช่ตำเดียว ไม่ใช่ตำเดียว
ที่เรา เกี่ยวกันไหม
ชื่อนี่ชื่อตำเดียว
ชื่อต่ำเดี่ยวชื่อต้องเดี่ยวเหรอคะดูซิถูกต้องหรือเปล่า ฐอฐานฐอฐานเป็นอักษรสูงถูกต้องตอประตักอักษรกลางถูกต้องพอพานชอช้างชอช้างเป็นต่ำคู่ถูกต้อง
ถูกต้อง ถูกต้อง ทาน ผู้
ยอหญิงนอหนูนอเนนมอม้ายอยักษ์เป็นต่ำเดี่ยวถูกต้องเดี๋ยวเราไปแยกชื่อพ่อชื่อแม่กันด้วยดีไหมคะ
ยอหญิงนอนนี่นี่ ต้อง ดีเลยค่ะ
ชื่อใครก่อนดีคะ
เอาชื่อแม่ก่อนถ้าแม่สอนกันบ้านหนูตอนนี้อยู่
โอเคได้เลยค่ะชื่อแม่นี่ไงแม่ชื่อ
สุภาวันสุปาน
ลองแยกชื่อแม่ให้ดูซิ